สวัสดีจ้าเด็กๆ วิชาต่อไปคือวิชาสุขศึกษานะ หายไปนานเลย ลืมเนื้อหากันหมดหรือยังลูก ยังไม่ลืมนะ วันนี้ครูจะให้เด็กๆเนี่ยทำแบบทดสอบหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องลักษณะและหน้าที่ของอวัยวะภายนอก ก่อนที่เราจะไปทำแบบทดสอบครูจะให้เด็กๆ ช่วยกันเล่นเกม ทายคำจากภาพที่ครูนำมาให้ 10 ข้อ พร้อมไหมคะ อยากเล่นหรือยังอ่ะแต่หนูต้องช่วยกันตอบนะอ่ะพร้อมแล้วไปกันเลยจ้า สวัสดีจ้าเด็กๆ วิชาต่อไปคือวิชาสุขศึกษานะ หายไปนานเลย ลืมเนื้อหากันหมดหรือยังลูก ยังไม่ลืมนะ วันนี้ครูจะให้เด็กๆเนี่ยทำแบบทดสอบหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องลักษณะและหน้าที่ของอวัยวะภายนอก ก่อนที่เราจะไปทำแบบทดสอบครูจะให้เด็กๆ ช่วยกันเล่นเกม ทายคำจากภาพที่ครูนำมาให้ 10 ข้อ พร้อมไหมคะ อยากเล่นหรือยังอ่ะแต่หนูต้องช่วยกันตอบนะอ่ะพร้อมแล้วไปกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะ พบกับพี่วาวาและช่องวาวาคิดอาร์ตนะคะ วันนี้พี่วาวาก็มีเกมมาให้เล่นค่ะ นั่นก็คือเกมทายอวัยวะในร่างกายตามคำใบ้นะคะ เกมนี้มีด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ โดยพี่วาวาจะจับเวลา 10 วินาที ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 อวัยวะส่วนใดในร่างกายที่ทำหน้าที่หยิบจับหรือทำงานต่างๆ ตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะ มือ ข้อที่ 2 ข้อใดเป็นอวัยวะภายนอกทั้งหมด ตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะ หูและมือ ข้อที่ 3 อวัยวะในข้อใดใช้เคลื่อนที่และรับน้ำหนักตัวตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะ ขา ข้อที่ 4 ข้อใดเป็นอวัยวะภายในทั้งหมดตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะ กระเพาะกับลำไส้ ข้อที่ 5 อวัยวะข้อใดมีหน้าที่เป็นทางผ่านของเสียงตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะ หู ข้อที่ 6 ก่อนรับประทานอาหารควรล้างอวัยวะใดก่อน ตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะมือ ข้อที่ 7 อวัยวะส่วนใดที่ช่วยในการขี่จักรยานให้ไม่หกล้มตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะขามือและตาค่ะ ข้อที่ 8 อวัยวะใดไม่ได้อยู่ในส่วนของลำตัวตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะหู ข้อที่ 9 อวัยวะส่วนใดอยู่ในส่วนของศีรษะตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะหู ข้อที่ 10 อวัยวะในร่างกายมีไว้รับรสชาติต่างๆตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะลิ้น จบไปแล้วนะคะสำหรับเกมทายอวัยวะในร่างกายตามคำใบ้10 ข้อส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องวาวาคิดอาร์ตให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่กับเกมหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
กันจ้าเล่นเกมสนุกไหมลูก สนุกนะอ้าว หนูหยิบเอกสารวิชาสุขศึกษาขึ้นมานะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำแบบทดสอบพร้อมกัน ถ้าเด็กเตรียมมาแล้วให้เปิดไปที่ หน้านี้ลูก จะอยู่ด้านหลังเลย วันนี้เด็กๆจะต้องใช้ดินสอ ระบายลงใน วงกลม นะ วงกลมที่อยู่หน้าหมายเลข เลือกคำตอบที่ถูกต้อง คำตอบเดียว ระบายสีลงไปใช้สีอะไรก็ได้หรือจะใช้ดินสอระบายก็ได้นะ เดี๋ยวครูจะอ่าน โจทย์ให้ฟัง แล้วหนูก็ตอบนะคะ พร้อมยังพร้อมแล้วเริ่มเลย ข้อ 1การมองเห็นนาฬิกาสีแดงและได้ยินเสียงติ๊กต๊อก ใช้อวัยวะในข้อใด การมองเห็นนาฬิกาสีแดงและได้ยินเสียงติ๊กต๊อก ใช้อวัยวะในข้อใด ข้อ 1 ตาหู ข้อ 2 ปากมือ ข้อ 3 ตาจมูก อ้าวเลือกข้อไหนลูก ได้แล้วหนูก็ระบายสีเลยค่ะ อันไหนที่มองเห็นนาฬิกา และได้ยินเสียงติ๊กต๊อก ตาหู ปากมือ ตาจมูก ต่อไปข้อ 2 การอ่านหนังสือ ต้องใช้อวัยวะในข้อใด การอ่านหนังสือต้องใช้อวัยวะในข้อใด 1. หู 2. ตา 3. จมูก เอาข้อไหนอ่านหนังสือ หู ตา หรือจมูก ต่อไปข้อ 3 ข้อใดเกี่ยวข้องกับจมูก ข้อใดเกี่ยวข้องกับจมูก 1. น้องร้องไห้เสียงดัง 2. ดอกไม้มีกลิ่นหอม 3. ตุ๊กตามีขนนุ่ม ข้อไหนที่เกี่ยวข้องกับจมูก 1. น้องร้องไห้เสียงดัง 2. ดอกไม้มีกลิ่นหอม 3. ตุ๊กตามีขนนุ่ม ต่อไปข้อ 4 อวัยวะในข้อใด ทำให้เราสามารถยืนทรงตัวอยู่ได้ อวัยวะในข้อใด ทำให้เราสามารถยืนทรงตัวอยู่ได้ 1. ศีรษะ 2. มือและนิ้วเท้าและนิ้วมือ 3. เท้าและนิ้วเท้า 1. ศีรษะ 2. มือและนิ้วมือ 3. เท้าและนิ้วเท้า ต่อไปข้อ 5 หากไม่มีมือ ข้อใดกล่าวถูกต้อง หากไม่มีมือ ข้อใดกล่าวถูกต้อง 1. มองไม่เห็น 2. ไม่ได้ยินเสียง 3. หยิบจับสิ่งของไม่ได้ เอาข้อไหนลูก ถ้าเราไม่มีมือ เราไม่สามารถทำอะไรได้เลย 1. มองไม่เห็น 2. ไม่ได้ยินเสียง 3. หยิบจับสิ่งของไม่ได้ ต่อไปข้อ 6 ข้อใดเป็นการดูแลรักษาความสะอาดฟันที่ถูกต้อง หลังการรับประทานอาหาร ข้อใดเป็นการดูแลรักษาความสะอาดฟันที่ถูกต้อง หลังการรับประทานอาหาร 1. แปรงฟัน 2. เคี้ยวหมากฝรั่ง 3. ใช้ลูกอมระงับกลิ่นปาก เอาข้อไหนคะ หลังรับประทานอาหารเนี่ยเราจะต้องทำอะไร 1. แปรงฟัน 2. เคี้ยวหมากฝรั่ง 3. ใช้ลูกอมระงับกลิ่นปาก ได้คำตอบแล้วก็ระบายไปเลยนะลูก ไม่ต้องระบายสวยงามหรอกนะคะ ให้พอรู้ว่าหนูตอบนะลูก ต่อไปข้อ 7ถ้าศีรษะและผมสกปรกควรปฏิบัติอย่างไร ถ้าศีรษะและผมสกปรกควรปฏิบัติอย่างไร 1. หวีผม 2. ใส่น้ำมันมะกอก 3. สระผมด้วยยาสระผม ข้อนี้ง่ายนะ 1. หวีผม 2. ใส่น้ำมันมะกอก 3. สระผมด้วยยาสระผม ต่อไปข้อ 8ข้อใดเป็นประโยชน์ของการตัดเล็บให้สั้น ข้อใดเป็นประโยชน์ของการตัดเล็บให้สั้น 1. ทำให้มือสวย 2. ทำให้เล็บสะอาด 3. ทำให้เล็บยาวเร็วขึ้น 1. ทำให้มือสวย 2. ทำให้เล็บสะอาด 3. ทำให้เล็บยาวเร็วขึ้น ต่อไปข้อ 9 ก่อนใช้มือหยิบผลไม้เพื่อรับประทานอาหารเพื่อรับประทานควรปฏิบัติอย่างไร ก่อนใช้มือหยิบผลไม้เพื่อรับประทานควรปฏิบัติอย่างไรก่อนนะลูกก่อนนะ 1. ล้างมือให้สะอาด 2. เช็ดมือด้วยผ้าที่สะอาด 3. ตัดเล็บมือด้วยกรรไกรตัดเล็บ ก่อนที่จะหยิบจะทำอย่างไรก่อน 1. ล้างมือให้สะอาด 2. เช็ดมือด้วยผ้าที่สะอาด 3. ตัดเล็บมือด้วยกรรไกรตัดเล็บ ต่อไปข้อ 10 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าไม่ดูแลรักษาความสะอาดอวัยวะต่างๆของร่างกายจะเป็นอย่างไร ถ้าไม่ดูแลรักษาความสะอาด อวัยวะต่างๆของร่างกายจะเป็นอย่างไร 1. ร่างกายหอมสดชื่น 2. ร่างกายสกปรก 3. ร่างกายสะอาด นะถ้าเราไม่ดูแลรักษาร่างกายจะเป็นอย่างไร 1. ร่างกายหอมสดชื่น 2. ร่างกายสกปรก 3. ร่างกายสะอาด เสร็จแล้วเป็นไงง่ายไหมจ๊ะ และอย่าลืมส่งครูนะ ครูจะได้ตรวจและจะดูซิว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่ เดี๋ยวครูจะบอก บ๊ายบาย อาทิตย์หน้าเจอกันนะคะ สวัสดีจ้า